สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนรักกระเป๋านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะช่องคนรักกระเป๋านะคะจะอ่ามารีวิวนะคะ น้องกระเป๋าฮัตตันนั่นเองค่ะเพื่อนๆแตนแตนแตน เขาน้องเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับอะไหล่ทองนะคะ ตัวล็อกของเขานะคะก็จะเป็น turning lock นะคะเพื่อนๆก็คือหมุนนะคะ แล้วถึงจะเปิดออกได้นะคะ ส่วนด้านในของเขานะคะจะบุด้วยผ้ากำมะหยี่นะคะ สีเลือดหมูนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ส่วนด้านในของเขานะคะก็จะมีสามช่องนะคะ ก็คือช่องแรกด้านหน้ากระเป๋านะคะ คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ช่องคำเพาใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นช่องซิปนะคะ เพื่อที่จะเก็บบิลหรือเอกสารสำคัญเล็กๆได้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะลุคของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้ฐานของเขานะคะ ความกว้างของเขานะคะอยู่ที่สองเซนติเมตรค่ะ หรือสอง inches นะคะ แล้วก็ความสูงของเขานะคะอยู่ที่หก inches ค่ะ ส่วนความยาวของเขานะคะอยู่ที่แปด inches นั่นเองค่ะ หนังของเขานะคะตัวนี้นะคะ หนังทำจากหนังลูกวัวนั่นเองค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเขานะคะ ด้านหลังของเขานะคะก็จะมี slide pocket นะคะ ซึ่งสามารถที่จะแอบอะไรก็ได้นะคะ ส่วนตัวแอบสตางค์ไว้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สายของเขานะคะเป็นสายโซ่นะคะ แล้วก็มี หนัง ด้วยนะคะ ก็คือเวลาเราสะพายนะคะ ก็จะไม่ทำให้เราเจ็บบ่านั่นเองนะคะ สายของเขานะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด inches ค่ะเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะสะพายนะคะ เป็น cross body ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ cross body นะคะ หรือเราจะสะพาย ซ้อนกันแบบนี้นะคะ ก็คือสะพายข้าง แล้วเขาก็จะมาพร้อม แท็กของน้องโค้ดห้อยอย่างนี้นะคะ ก็คือทำให้กระเป๋าดูน่ารักกิ๊บเก๋ไปอีกแบบค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะน้องฮัตตันนะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์แคนาดานะคะ ยังไม่รวมภาษีค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มีเทศกาล Thanksgiving นะคะ ก็จะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะเพื่อนๆ กระเป๋าเขาน่าใช้มากค่ะ ตอนนี้นะคะโค้ชเขาพัฒนาสินค้าเขาได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาของเขาก็ไม่สูงจนเกินไปค่ะ เราก็สามารถที่จะ จับต้องได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ของให้ดูนะคะว่าเขาจุอะไรได้บ้างฮัตตันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเราจะใส่ อะไรได้บ้างนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าสตางค์นั่นเองนะคะ หรือกระเป๋าใส่นามบัตรนะคะ แล้วก็นะคะ กระเป๋าใส่เหรียญค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ กุญแจรถนะคะ เราก็จะใส่ไปตรงนี้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ค่ะ ก็จะใส่ไปด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยาดมนะคะ ก็ใส่ไปตรงนี้ได้ค่ะ หรือจะใส่ลิปสติกก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ของเขาก็ใส่ไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กระเป๋าของเขาน่าใช้มากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะสะพายค่ะเพื่อนๆกระเป๋าน้องฮัตตันนะคะ พอใส่ของออกไปแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำหนักนะคะ ค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่หนักจนเกินไปค่ะ สามารถที่จะถือได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือลุคของเขานะคะ ของเขาสวยงามมากค่ะ หน้าตาของเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ น่าใช้มากเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วง week เป็น week Thanksgiving นะคะ เป็นอาทิตย์ที่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งนะคะ หรือว่าขอบคุณบรรพบุรุษนะคะที่เขาได้ต่อสู้แล้วก่อตั้งประเทศขึ้นมาได้นะคะ เขาก็เลยมีวัน Thanksgiving ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้โอกาส Thanksgiving นะคะ น้องโค้ดเขาก็จะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะคะ ก็ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลองไปคูณเอานะคะเพื่อนๆ แต่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า ยังไม่รวมภาษีนะคะ ตัวนี้ซื้อมาได้ตอนเอ่อเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ก็เลยนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าน้องกระเป๋าเขาน่าใช้มากๆค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ